สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ก็จะปลูกเตยอีกค่ะ จะพามาปลูกเตยเอาสูตรเด็ดๆเลยนะคะ ปลูกแล้วก็รอดตาย มีโอกาสที่จะฟื้นตัวเร็วค่ะ การปลูกก็คือเหมือนเหมือนกันปลูกในดิน แต่ว่าอันนี้เป็นการปลูกทั้งในดินแล้วก็เติมน้ำ แต่ขั้นตอนการปลูกนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ การที่จะทำให้เตยรอด แล้วก็รากเขาเดินได้ดีไม่ตายฟื้นตัวเร็ว เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือต้นเตยที่ปลูกในน้ำนะคะ ทดลองมาแล้วสำเร็จแล้วนะคะ ดูรากเขา ปลูกทั้งดินทั้งน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำแห้งเลยยังไม่เติมเทออกหน่อยเพราะว่าเอามาให้ดูจะได้เห็นรากเขาว่าเขาเดินขนาดไหนนะคะ รากเต็มไปหมดเลยค่ะ ไอ้อย่างนี้ไม่มีตายแล้วนะคะ ปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับ แต่ป้ากิ๊กปลูกไปสองต้นต้นเล็กตายไปแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้แซมตั้งแต่ทีแรกพอดียุ่งๆ ถ้าจะปลูกนะคะ ปลูกหลายต้นหน่อยเนาะ เผื่อต้นที่เขาตายก็จะได้เหลือหลายๆต้น วันนี้ป้ากิ๊กจะปลูกในนี้ปากกว้างหน่อยค่ะ กระถางยังจะได้ใส่ได้หลายต้นนะคะ ขั้นตอนการปลูกมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เตยของเรารอดตายนะคะ รากอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็แตกหน่อขึ้นมาตามโคนนี่ค่ะ รากเขาเดินเต็มกระถางแล้ว อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็จะมาปลูกกันนะคะ ดิน ให้ใช้ดินไม่ต้องปรุงนะคะ ไปเอาดินเหนียวๆได้ยิ่งดี ขุดในสวนได้ยิ่งดีค่ะ เป็นดินธรรมดาธรรมชาติ แล้วก็อย่าเอาหินเอากรวดมานะคะ ให้เป็นดินล้วนๆค่ะ เนี่ย แล้วที่สำคัญห้ามใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ก่อนนี้ป้ากิ๊กปลูกแล้วก็พาปลูกใส่ลังโฟมใส่ปุ๋ยคอก ค่อยๆเหลืองไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ไม่โตค่ะ ขั้นตอนการปลูกเนี่ยรากเขาไปโดนความเค็มค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลืองผลสุดท้ายก็จะไม่รอดนะคะ คือไม่งาม ถ้ารอดก็คือต้นที่แข็งแรงแล้ว รากเขาทนได้เขาก็โต แต่ถ้าต้นอ่อนๆรากจะทนไม่ได้กับปุ๋ยคอกค่ะ เราจะใส่แต่ดินลงไป เนี่ยป้ากิ๊กก็ไปขุดมาโกยมาในสวนเรานี่แหละ สวนหน้าบ้านป้ากิ๊กเนี่ย เนี่ยใส่ไปแค่นี้นะคะ ที่เหลือก็เอาไว้ใส่น้ำ เนี่ยจะเป็นดินเหนียวเหนียวมากเลยค่ะ เห็นไหม ปั้นติดกันเลย ทีนี้ที่สำคัญขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือดินไม่ผสมปุ๋ยคอก ห้ามใส่เด็ดขาดค่ะ เป็นดินค่อนข้างจะเหนียว อย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำเราจะใส่แค่พอ ดินเขาจับตัวกันได้ดีค่ะ ให้เขาจับตัวกันเป็นดินเหนียว เป็น เป็นโคลนนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะจนจนแฉะจนน้ำขังขังเจิงนะคะ ขังเจิงไม่เอานะ จะใส่แค่เป็นดินเหนียวค่ะ ถ้าน้ำขังเจิงจะทำให้ดินหลวมค่ะ พอดินหลวมเขาก็ไม่รัดที่รากของต้นเตยเรา ก็จะทำให้เตยเนี่ย ติดช้า เผลอๆก็เหลืองแล้วก็ตายนะคะ คือไม่กระชับพูดง่ายๆเนาะ เอาแค่เนี่ยแค่ปั้นได้อย่างนี้นะคะ ปั้นเป็นดินเหนียวอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ปลูกเลยค่ะ เราก็ไปหาเตยมา ถ้าใครไม่มีไปซื้อมาก็เอามาแช่น้ำให้ออกรากที่เขาขายจะไม่มีรากนะคะ เขามัดมาขายที่ตลาดเป็นตลาดเป็นมัดเป็นมัดที่เอามาให้ทำขนมทำ คือพูดง่ายๆก็คือมาทำอาหารเนาะ เขาก็เอามาแช่ให้ออกรากก่อนแล้วค่อยปลูก แต่อันนี้ เรามีรากแล้วนะคะ ป้ากิ๊กขุดออกมาจากสวน เพราะว่าลงบอนค่ะ เอาบอนสีไปลงไม่มีพื้นที่ก็เลยขุดเตยออกไปทิ้งไว้ข้างบ้านนี่หมดเลยค่ะ ได้โอกาสก็จะมาปลูกให้ดู ส่วนนี้ก็ใส่ลงไปหมดเลยก็ได้นะคะ ส่วนนี้ จะไม่หักนะ ไม่ได้เอากรรไกรมา เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ส่วนนี้ป้ากิ๊กจะตัดนะ ตัดตรงนี้แล้วก็เอารากเขาเนี่ยปลูกลงไปค่ะ เนี่ยเขามีแขนงเยอะแยะเลย เออไม่ได้หยิบกรรไกรติดมือมาเอาปลูกแค่นี้ก็แล้วกัน นี่ค่ะ เราก็ เอารากเขาปลูกลงไปเลย แล้วก็กดให้แน่นนะคะ กดให้ดินกระชับกับ ลำต้นแล้วก็รากดีๆค่ะ อย่าให้หลวมค่ะ ถ้าหลวมแล้วก็จะฟื้นตัวช้า เหลือตรงนี้ไว้จะใส่ต้นที่ป้ากิ๊กเอาไว้นะ เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาหน่อย กดให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าเติมน้ำ เพราะว่าที่เราใส่ลงไปนะมีความชื้นพอแล้วเปียกแล้วค่ะ ยังไม่เติมน้ำ ถ้าเติมน้ำนะ ดินก็จะเหลว พอเหลวนะเขาก็จะหลุดออกจากราก ไม่กระชับ พอไม่กระชับ ทำให้ต้นเตยเนี่ยฟื้นตัวช้า แล้วที่สำคัญห้ามเอาออกตากแดดนะคะ เอาไปไว้ในร่มเลยค่ะ เลี้ยงในร่มเลย ร่มรำไรร่มร่มจริงๆก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าห้ามถูกแสงแดดช่วงที่ปลูกเตยใหม่ๆ นิสัยของเตยก็คือชอบที่ร่มเย็นแล้วก็ชื้นๆแฉะๆนะคะ ไม่ชอบแดด สวนใครมีต้นไม้ครึ้มๆปลูกเตยได้เลยค่ะงาม แต่ว่าต้องมีน้ำให้เขาด้วยเนี่ยแสงแดดมาแล้วเดี๋ยวป้ากิ๊กยกยกหลบสักหน่อยนึง ถ่ายช่วงนี้แสงแดดมาพอดี เนี่ยอันนี้จะไม่รดน้ำแล้วนะคะ ถ้ารดลงไปแล้วแล้วดินจะหลวมก็เอาแค่นี้ นะคะตั้งไว้ในร่ม แล้วแต่ละวันนะก็ให้สังเกตเขาช่วงที่ปลูกใหม่ก็ใส่ใจหน่อยว่าดินแห้งไหม ถ้าไม่แห้งก็ยังแฉะๆอยู่ก็ยังไม่ต้องรดนะคะ เอาไว้แค่นี้แหละ แต่ถ้าแห้งเราก็เอาน้ำมาพรมๆสักนิดนึง แค่ให้มีความชื้นจนเขาตั้งตัวได้ อาจจะผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ถ้าหนึ่งอาทิตย์นี่ต้องพรมน้ำแล้วนะคะ ดินก็คงแห้งแล้วล่ะ พรมให้มีความชื้น แล้วก็มากดกดโคนนี้ให้แน่นไว้อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย ผ่านไปเวลาสักสองอาทิตย์ตั้งตัวได้ดีนะคะ เติมน้ำเลยค่ะ สองอาทิตย์นี่เกาะดินเกาะกันดีแล้ว เกาะกับรากของเตยดีแล้ว ให้เอาน้ำมาเติม เติมเป็นแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ คือไม่ต้องดูแลอะไรแล้ว ถ้าเติมน้ำไว้นะคะ ป้ากิ๊กก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยปล่อยไว้อย่างเงี้ย เขาก็อยู่ของเขาได้ ทีนี้ถ้าแข็งแรงดีแล้วอย่างนี้ติดแล้ว เราก็เอาขี้วัวโยนลงไปให้เขา ขี้วัวนี่ก็ดีอย่างนะคะ มีธาตุไนโตรเจนสูง แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยใสค่ะ โยนลงไปสักสองสามก้อน ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย แค่เนี้ยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ขี้วัวสองสามก้อนเดือนละหนึ่งครั้ง ก็สามารถที่จะเลี้ยงเตยให้โตได้ ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆ ก็กระถางนี่ต้องใหญ่นะคะ เขาจะมีความสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าสูงแล้ววิธีกินเตยนะ อาจจะกินเด็ดข้างล่างก่อนก็ได้ แต่ถ้าสูงมากๆตัดยอดเลยค่ะ สูงขึ้นมาเป็นคอเป็นก้านตัดยอด แล้วก็จะแตกแขนงออกมารอบๆรอยที่เราตัดนะคะ ออกมาหลายแขนงเลยนะคะ บานออกมาเต็มเลยค่ะ ป้ากิ๊กก็ทดลองหมดทุกวิธีก็โอเค กินได้ทั้งใบล่างทั้งตัดยอดนะคะ การกินเตย ก็ ไม่ได้ยุ่งยากปลูกเตย บางคนปลูกเตยปลูกแล้วตายแล้วตายอีก ปลูกไม่ขึ้น ให้ใช้วิธีนี้แน่นอนดีค่ะ ลองไปปลูกดูนะคะ ขี้งงขี้วัวอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจใส่นะ ครั้งแรกเนี่ย ห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาด ปลูกสูตรนี้ถ้ายังไม่ขึ้นแล้วป้ากิ๊กไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ อันนี้ก็คือสูตรเด็ดแล้วนะคะ ทดลองมาแล้ว ลองไปหามาปลูกดูค่ะ มีเตยไว้กินแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ